สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมเอ้ยสหวิทยาโหรา
ค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในทุกๆรอบ ท่านผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุด ก็มาแล้วเหมือนเดิม นะ มาแล้วกดแชร์แล้วตามด้วยชี้แรน นะ และตามด้วยคำถามนะขอรับ นะ มากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถาม นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชี้แรน นะและตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะเข้ามากันได้นะขอรับ อืม กดแชร์แล้วตามด้วยซีแรนนะ และตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับนะโดยมีท่านอาจารย์โอนะ และผมอาจารย์ท๊อปนะครับเป็นผู้ดูแลในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ กดแชร์ กดไลค์นะ ให้กำลังเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับนะคนละ เก้าพัน เก้าร้อย อืม เก้าสิบเก้า แชร์ กดแชร์ให้ด้วยนะขอรับ มาครับเข้ามากันได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ นะ อ่าอ่ะนะท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะครับตามนี้ครับนะ แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะ กรุณากดแชร์กดไลฟ์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับนะ ทีมงานเรามีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนแต่นาทีนี้เรามากันก่อนครับนะสองคนนะ เข้ามากันได้ นะ ก็อยากจะบอกว่านะก็ใครที่ต้องการตรวจองค์ตรวจเทพ ก็ติดต่อสอบถามหลังไมค์กันได้นะครับนะใครต้องการรู้ว่าโดนตัวเองโดนคุณไสยมนต์ดำไหมก็มาด้านหลังครับนะมีค่าครูนะครับในการดูดวงแต่ละครั้งนะช่วยกดแชร์ก่อนไปนะครับนะ นะมานะ
อ่าสวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
ว
แล้วก็ข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไป การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ส่วนอะไรคะอาจารย์ท็อปดูส่วนตัว
สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นต้องไปดูเป็นการส่วนตัวครับนะมีค่าครูนะครับนะ
อ่ะ ส้มค่ะสามีที่แยกกันเขาคิดอย่างไรกับเราคะ
เขาเครียดครับช่วงนี้
เขาเครียด
สามวันนี้นะไพ่มันว่าสามวันนี้เราดูแค่สามวันนะครับนะเข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถาม โดยที่มีท่านอาจารย์โอนะมาเป็นประธานในรายการทุกรอบนะ
ถามว่าเขาคิดอย่างไรกับเราเขาก็ยังเหมือนกับว่าเครียดแล้วก็เศร้าเสียใจอยู่นะจริงๆด้วยนะ เหมือนกับว่าบางทีก็นอนไม่หลับอะไรอย่างนี้ด้วย
นะ โดย
คิดมากเครียดนะคะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุด พิเศษ
อ่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะต้องการถามคำถามไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปภายในสามวันนะคะเราจะดูข้างหน้านี้เพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียงสามวันเท่านั้นนะคะใครต้องการตรวจดวงส่วนตัวนะคะดูได้ทั้งไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะแต่สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ
อืม พิเศษ
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยค่ะ
นะกดแชร์แล้วตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถามครับนะกดแชร์ออกไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับวิธีกดแชร์ก็คือกดแล้วก็แชร์ นะมาครับกดแชร์
เป็นชื่อเฟซที่แปลกมากนะคะ
อะไรอ่ะ
คุณส้ม
อืม
อ่าใครคะ ต่อไปเตยค่ะอ่านี่ไงมาเลย
ใครอ่ะ
บอกว่าชวนส่งหวนสำหรับดูส่วนตัว มีค่าครูเท่านั้นนะคะ
อ๋อไม่ดูครับข้ามไปเลยครับนะ
อืม
เราไม่ได้ดูเรื่ององค์เทพข้างหน้านี่ครับนะถ้าจะดูต้องมาดูด้านหลังครับ
แจ้งแล้วนะคะว่าถ้าอยากจะตรวจองค์ตรวจเทพนะคะสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นเพิ่งพูดจบไปเมื่อกี้เองนะคะ
เพิ่งพูดจบไปแมบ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 ก็ไม่ค่อยจะฟังกันบอกว่าเนี่ยจะใช้ชุดนี้ในการดูแต่ว่า
คุณเตยถามมาใหม่นะคะถามเรื่องเอ ไพ่ยิปซีตอบคำถามนะคะ คนละหนึ่งคำถามนะคะ
อืม
กดไลค์กดแชร์ แล้วพิมพ์แชร์แล้วช่วยเล่นคำถามหนึ่งคำถามเฉพาะเจาะจงนะคะ
เราจะถามเรื่องทั่วไป
จะเป็นเรื่องอะไรได้ปะได้บ้าง
การงานการเงินความรัก
การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะ
ตอบแค่นี้ครับ ถ้าเรื่องเทพเราจะไม่ตอบนะครับนะเพราะถ้าเรื่องเทพเราต้องใช้ไพ่ต้องเปิดบูชาครูครับนะ นะตัดเก้าตัวหน้าออกตัวเดียวคุณจะรู้ราคาทันทีนะ ตัดเก้าตัวหน้าออกตัวเดียวคุณจะรู้ราคาทันที บอกให้แชร์ออกไปเดี๋ยวผมจะพิมพ์นะ ดู นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อาจารย์ท็อปแชร์มาหน้าเฟซแล้วใช่ไหม
แชร์แล้วนะ อ่าเนี่ยผมบอกให้แชร์ออกไปนะเออ
อ่าใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ คำถามเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อนะคะ ที่ไพ่ยิปซีตอบได้การงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพพอการเดินทางการศึกษานะคะ
<laughs>
ข้างหน้านี้เราดูสามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเลยไพ่ถ้าจะตอบตรวจองค์เทพมาดูด้านหลังครับนะตัดออกไปครับ ก้าวข้างหน้าตัวเดียวจะรู้ราคาทันที
แชร์แล้วออม
นะมา
แชร์แล้วออมแนทแอบชอบเราอยู่ไหมคะตอนนี้ อืมไม่อะสองจิตสองใจไงไม่รู้ค่ะ
เอออารมณ์ครึ่งๆกลางๆนะไม่ไม่มีอะไรกำลังปั่นป่วนนะ อืม
วันหวยออกอะท็อปสามวัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหก มันเกินสามวันนะคะคุณเตย
มันเกินสามวัน
บอกไปแล้วนะว่าดูเพียงแค่สามวันนะคะ
อาจจะดูให้แล้วกันถ้าแกจะเสี่ยงสามวันนี้เป็นยังไงตอบแค่นี้นะอ่ะ ถือว่ามันไม่ไม่มีโอกาสได้เพราะไม่มีไพ่เหรียญอ่ะพูดตรงๆไป
ได้จากการงานนะคะ ไหม อ๋อไม่ได้มีผู้แชร์ค่ะ
ขอผู้แชร์ครับ
ผู้หญิงที่พ่อแอบคุยเขาเลิกคุยกันหรือยังคะ คำถามแบบนี้จะตอบไหม
อ๋อมันเรื่องของคนอื่นครับเราไม่ดูครับเราจะดูเฉพาะของคนนั้นมาถามครับนะข้ามไปเลยครับ
เอาเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะคะ
นะ นะอย่าลืมนะครับกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ตามกติกากดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ
มาแล้ว
แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ แชร์แล้วค่ะปอ สัปดาห์นี้จะได้เงินก้อนไหมคะ ดูสามวันนะคะไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้ครับพูดตรงๆนะ
ดูสามวันเท่านั้นนะคะ
โดยที่มีท่านอาจารย์เออ <coughs> ผู้มาดูแลในรายการในรอบนี้ของเรา
โอ้แปลกมากเลยคลิปเนี้ยพูดอะไรไปนะ
อืม
มีมีแต่คนทำตรงกันข้ามตลอดเลยอ่ะ
ทำไม อ่ามาครับใกล้หมดเวลาลงแล้ว
บอกบอกว่าอะไรอ่ะเอ่อตั้งแต่นี้ละบอกว่าไม่ดูข้างหน้านี้เรื่องตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูข้างหน้านี้ก็ถามเข้ามาดูเพียงแค่สามวันก็ถามหนึ่งสัปดาห์แล้วก็
อ่า ไม่เราตอบก็สามวัน
บอกให้กดแชร์ก่อนก็ไม่แชร์ให้แล้วก็มาถามก่อนอ่ะอ่ะ
อ่ะเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยมาแล้วติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะไปที่รายการ
เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะมีไหมชมพู่จะได้เงินก้อนจากผู้อุปถัมภ์ไหมคะ
อืมเป็นยังไงมันไม่น่าได้นะเพราะไม่มีไพ่เหรียญอืมนะ
เออ
เอาละหมดเวลาลงแล้ว
มันไม่ค่อยเด็ดมันเหมือนมันต้องแลกด้วยงานหรือเปล่า
ไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวเจอกันในชมรมนะอืม
ค่ะ